ถ้าเล่าเรื่องราววันนี้มีดราม่าอีกชัวร์แต่ถ้าหากเราไม่เล่าแล้วใครจะเล่าล่ะครับ นั่นก็คือเรื่องความเข้าใจผิดของพระเยซูที่เราได้หลงเชื่อกันมาตลอดครับ ที่แม้กระทั่งชาวคริสต์บางคนนะครับ ก็อาจจะเชื่อเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ โดยคลิปนี้นะครับต้องขอบอกก่อนเลยว่าแอดก็ทำการหาข้อมูลมาโดยคิดว่ามันเยอะแล้วก็ละเอียดพอแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากผิดเพี้ยนอะไรไปยังไงก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วย หรือถ้าหากใครมีข้อมูลอะไรมาแย้งคิดว่ามันไม่ตรงอะไรกันตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้แบบคนมีการศึกษาไว้ที่ด้านล่างนะครับผมโอเค แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ครับ กับเรื่องแรกครับ พระเยซูไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์มาเรื่องแรกนี่ก็ล่อตีนกันเลยทีเดียว แต่ใจเย็นๆก่อนนะครับ เรามาฟังกันว่าเรื่องของเรื่องนี้มันเป็นยังไง ก็คือศาสนาคริสต์นะครับ อยู่ๆมันก็ไม่ได้ปุ้งป้างมาตอนที่พระเยซูเกิดแล้วก็แบบเย่โลกเรามีศาสนาคริสต์แล้วนะครับ คือเอาจริงๆแล้วไอ้คำว่าศาสนาคริสต์นะครับ มันก็ได้มีมาหลังจากที่พระเยซูท่านเนี้ยได้เริ่มออกเดินทางสอนคนต่างๆ เพื่อจะนำหนทางมาสู่พระเจ้าให้ครับ แต่ถ้าว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาไม่ได้เรียกกันอย่างนั้นไงคือถ้าจะเปรียบเทียบให้เราเห็นก็ลองนึกถึงศาสนาพุทธดูนะครับ ที่องค์พระพุทธเจ้าท่านเนี่ยก็ได้เกิดมาท่านก็ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเลยใช่ไหมทำไมเราชอบพูดแต่เรื่องล่อตีน เพราะเราต้องอย่าลืมนะครับว่าก่อนที่พระพุทธเจ้าท่านจะออกมาสอนคำสอนศาสนาในเวอร์ชั่นของท่านเนี้ยท่านก็ได้เกิดมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในตระกูลที่นับถือศาสนาพราหมณ์นะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ศาสตร์วิชาต่างๆ จากพราหมณ์มาหมดเลยก่อนที่จะค่อยๆออกมาจากนอกวังมาทรมานตรงทรมานตนแล้วค่อยมาค้นพบหนทางธรรมก่อนที่จะเอาไปสอนแก่ชาวบ้านเนี่ยแหละ แล้วในภายหลังนะครับก็ถึงจะเรียกว่าศาสนาพุทธ ซึ่งพระเยซูเองก็เช่นนั้นแหละครับ เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วนะครับ องค์พระเยซูท่านเนี่ยเป็นคนที่เกิดในแถบกาลิลีฮะที่ที่แถวนั้นเนี่ยผู้คนเขาจะนับถือศาสนายิวกัน ดังนั้นนะครับพระเจ้าที่พระเยซูทรงพร่ำให้คนนักคนหนาหันไปเชื่อเนี่ยก็คือพระเจ้าองค์เดียวกับชาวยิวนั่นเอง ที่ภายหลังนะครับ ชาวยิวพวกนั้นก็มีการไม่เห็นด้วยกับคำสอนของพระเยซูครับแล้วก็จัดการแยกๆเป็นอีกแขนงหนึ่งเลย คือเป็นแขนงเวอร์ชั่นของพระเยซูว่างั้น ซึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือไอ้ตอนที่พระเยซูทรงทำการสอนอะไรอยู่นี่นะครับ มันก็ไม่ได้มีคำกล่าวด้วยนะว่าทั้งพระองค์และสาวกเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นคริสเตียนครับ แต่พวกเขาจะมีคำใช้เรียกพระเยซูกับสาวกที่ติดตามประมาณว่าผู้นำหนทางสว่างอะไรประมาณนั้นแหละครับ ซึ่งกว่าคำว่าคริสเตียนจะได้เอามาถูกใช้เรียกพวกคริสเตียนนู่นนะฮะก็ปาไปในตอนที่พระเยซูขึ้นสวรรค์ไปแล้วนั่นแหละครับสำหรับชาวคริสต์ไหนที่คิดว่าเรื่องนี้มันโมเมขึ้นมาก็ลองไปเปิดอ่านดูในพระธรรมกิจการได้นะครับโอ้โอ้และอีกอย่างหนึ่งมันมีตอนที่แล้วที่แอดได้บอกว่าศาสนาคริสต์นะครับได้ถูกตั้งชื่อมาจากพระศาสดาของศาสนาฮะแล้วก็จะมีคนมาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ศาสนาคริสต์จะมาจากชื่อของศาสดาได้ยังไงศาสดาเขาชื่อพระเยซูคือแบบ ในภาษาอังกฤษเขาเรียกพระเยซูว่า Jesus Christ Christ มันก็ผันมาเป็นคริสต์ยังไงล่ะครับ พอจะเข้าใจไหมเอ่ยไม่ ซึ่งด้วยไอ้เรื่องชื่อนี่แหละครับ มันก็เลยทำให้เรามาถึงข้อที่สองต่อครับ นั่นก็คือพระเยซูนะครับ ท่านไม่ได้ถูกเรียกว่าพระเยซูหรือว่า Jesus มาตั้งแต่ต้นครับ ซึ่งถ้าจะเอาตามหลักภาษาศาสตร์เนี่ยก็จะบอกได้ว่า เพราะว่าตัวเจนะครับมันได้ถูกประดิษฐ์ขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย ปีหลังจากที่พระเยซูทรงฟื้นคืนชีพขึ้นมานู่นนะแล้วชื่อของพระเยซูจะเป็นตัวเจได้ยังไง ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ยกขึ้นมาขำๆนะครับ แต่ถ้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูมาจากว่าที่กำเนิดของพระเยซูครับ เพราะว่าพระองค์ทรงเกิดมาที่กาลิลีแล้วก็เป็นคนยิวนะ แต่ถ้าว่าคำว่า Jesus เนี่ยมันไม่ใช่ภาษายิวไงหรือว่าภาษาฮิบรูนะครับ แล้วงั้นคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกพระเยซูว่าอะไรล่ะ คนคงสงสัยกันใช่ไหมครับ คำตอบก็คือยาฮชวาครับ ที่ต่อมาคำนี้นะครับมันได้ถูกส่งต่อมายังประเทศกรีก หรือว่าหนึ่งในประเทศตะวันตกที่เขานับถือศาสนาคริสต์ให้ศาสนาคริสต์ได้ไปเจริญเติบโตต่อกันไปนะครับ แต่ถ้าว่าชาวกรีกเนี่ยเขาออกเสียงว่ายาชัวอะไรอย่างนี้ไม่ออกไงเขาก็ลำบากปากเขาพวกเขาก็เลยเปลี่ยนให้มันเป็นภาษาตามบ้านๆของเขาเลย จากคำว่ายาฮัชวานะครับก็เลยได้ผันเป็นโจชัวแล้วก็ผันเป็นอีซุสในที่สุดครับซึ่งเป็นภาษากรีกนะ ทีนี้พอเรื่องคำสอนของศาสนาคริสต์มันไหลไปตามยุโรปตะวันตกไกลขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไอ้ชื่อมันก็ผันไปอีกครับจนกระทั่งจากอีซุสที่จากภาษากรีกนะครับมันก็กลายเป็น Jesus ในที่สุด ส่วนบ้านเรานะครับก็เอามาจากคำว่าอีซุสเหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนเป็นคำว่าเยซูครับที่จะออกเสียงได้ง่ายตามปากของชาวเราแทนนะเนอะดังนั้นชื่อที่แท้จริงของพระเยซูนะครับก็คือยาฮัชวานั่นเองจำไว้นะ ความเชื่อที่เข้าใจผิดต่อมาความเชื่อที่สามครับคือมุสลิมไม่เชื่อในพระเยซู เรื่องนี้นะครับแอดว่าหลายๆคนที่เป็นชาวพุทธก็คงจะตกใจไม่ใช่น้อยเลยล่ะ เพราะว่าใครจะไปคิดล่ะครับว่าศาสนาอิสลามกับศาสนาคริสต์เนี่ยก็มีแหล่งที่มาจากศาสนาเดียวกันครับนั่นก็คือศาสนาของชาวยิว แต่ว่าได้แตกแขนงมาภายหลัง ดังนั้นนะครับพระเยซูเนี่ยท่านก็จึงมีไปโผล่ในเรื่องราวของชาวมุสลิมด้วย แล้วชาวมุสลิมนะครับก็นับถือว่าท่านเนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของศาสนาครับ แต่ว่าจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันนิดหน่อย คืออย่างแรกนะครับ ชื่อดังที่แอดได้บอกนะครับว่าพระเยซูหรือว่า Jesus ในภาษาอังกฤษเนี่ยมันได้ผ่านการผันมาหลากหลายมากเลยครับ เช่นเดียวกันกับชื่อของพระเยซูในศาสนาอิสลามนะครับ ที่ชาวมุสลิมจะเรียกท่านว่าอีซานะครับ จากการผันไปผันมาเช่นเคยนี่แหละ get มาจากอีซุสก็กลายเป็นอีซา ส่วนพระแม่มารีหรือองค์แม่ของพระเยซูนะครับ ชื่อของพระนางก็ได้ทรงเปลี่ยนจากมาเรียกลายเป็นมาริยัมตามภาษาอาหรับิกนั่นเอง และความแตกต่างของพระเยซูระหว่างศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลามอย่างที่สองก็คือ เรื่องราวความเชื่อที่พวกเขามีต่อพระเยซูและพระแม่มารีนะครับ ก็คืออย่างแรกศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกเนี่ยเขาจะเชื่อว่าพระนางมารีนะครับทรงเป็นองค์พระแม่ของพระบุตรแห่งพระเจ้าได้รับการคัดเลือกเป็น Mother of the Holy Heaven อะไรประมาณนั้น ส่วนพระเยซูท่านนะครับก็จะเป็นแบบบุตรของพระเจ้า เป็นพระผู้ไถ่ครับ โดยที่ได้เกิดจากการที่อยู่ๆนะครับพระนางมารีก็ท้องขึ้นมาเองโดยที่ไม่มีพ่อของเด็กเลยครับทำให้เธอนะครับต้องไปหาคุณโยเซฟมาเพื่อปกป้องเอาไว้เพราะว่าไอ้การท้องแบบไม่มีพ่อในสมัยก่อนนะครับมันจะเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมมากถ้าโดนจับได้นี่ก็อาจจะโดนเอาหินขว้างตายได้ครับ นั่นเองก็เลยทำให้มันมาถึงฉากที่เราหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันนะครับก็คือฉากการเดินทางไปยังคอกสัตว์แห่งหนึ่งณโรงแรมครับเพื่อที่จะคลอดพระเยซูในรางหญ้าแล้วฉากนั้นเนี่ยมันก็จะมีคนเลี้ยงแกะตามมาด้วยโหราจารย์ทั้งสามจากแดนไกลเดินทางมาสักการะพระกุมารเยซูพร้อมกับถวายไอเทมทองคำกำยานวัดจอบต่างๆเพื่อสักการะและก็ทำนายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาในชีวิตพระเยซูนะครับก็คือพระองค์จะได้ทรงเป็นองค์กษัตริย์แห่งกษัตริย์แล้วก็ทรงตายบนไม้กางเขนอะไรก็ว่ากันไปซึ่งอันนี้สำหรับหลายๆคนที่ไม่ได้เป็นคริสตชนและสงสัยว่าอะไรอยู่ๆทำไมพระนางมารีทรงพุทธพระเยซูออกมาได้โดยที่ไม่มีพ่อได้ไงนะครับ ในพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยก็จะได้บอกว่าพระเจ้านะครับทรงเลือกให้พระนางมารีพระแม่ของพระเยซูเนี่ยทรงเป็นพระผู้ไถ่ครับแล้วก็บันดาลให้พระนางทรงตั้งครรภ์ขึ้นมาโดยปราศจากมลทินของชายใดๆนั่นเองและการที่โยเซฟจะมาปกป้องนางทั้งๆที่รู้ว่าอยู่ๆนางท้องขึ้นมาแบบไม่มีพ่อนะครับก็เพราะว่าโยเซฟเนี่ยรู้ว่ามันเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าครับโยเซฟก็เลยยอมรับแล้วก็ดูแลพระนางมารีเป็นอย่างดี แต่ทีนี้เราลองมาฟังเรื่องในฉบับของชาวมุสลิมกันบ้างดีกว่าที่เขาจะเล่าไว้ว่าพระเจ้านะครับทรงได้เลือกนางมาริยาม เอ เค เอ นางมารีพระแม่ของอีซาหรือพระเยซูนะครับเพื่อให้เป็นหญิงที่จะให้กำเนิดพระเยซูแต่ทว่าจะไม่ได้เลือกให้องค์พระเยซูเป็นพระผู้ไถ่บาปหรือว่าปลดชาวโลกให้พ้นทุกข์นะครับทว่าจะเป็นการเลือกให้กลายเป็นผู้ที่นำคำสอนขององค์อัลเลาะห์นะครับมาเผยแผ่ให้มนุษย์ครับแล้วก็ตบตบให้มนุษย์เข้ารูป ซึ่งเรื่องราวในการตั้งครรภ์ขององค์มาริยัมนะครับก็จะบอกว่าพระเจ้านี้เนี่ยได้ทรงให้วิญญาณจากพระองค์เข้าไปในร่างของนางมาริยัมก็เลยทำให้เธอเนี่ยท้องแบบไม่มีพ่อที่เป็นคนอยู่บนโลกอีกแล้วเธอก็เลยกลัวว่าจะโดนประนามลากไปฆ่าเช่นเคยครับแต่ทว่าในเวอร์ชั่นของชาวมุสลิมนะครับแม่นางจะไม่มีคุณโยเซฟคู่หมั้นของเธอมาคอยปกป้องครับแต่ว่าเธอเนี่ยจะต้องเดินทางไปทรหดกว่านั้นคือมาริยัมนะครับได้เดินทางเข้าไปในทะเลทรายเพื่อหลีกหนีจากผู้คนครับ เดินจนไปถึงต้นอินทผลัมต้นหนึ่งที่ตั้งอยู่โดดๆกลางป่าเนาะหลังจากนั้นแม่นางนะครับก็ทำการคลอดอีซาหรือพระเยซูที่นั่นและหลังจากที่ได้คลอดออกมาเนี่ยพระเจ้านะครับก็ได้ดลบันดาลให้ต้นอินทผลัมซึ่งจะเป็นผลไม้รสหวานที่มักจะขึ้นในโซนทะเลทรายแถบอาหรับนะครับ ได้เบ่งบานออกมาเลี้ยงพระเยซูครับหลังจากนั้นพระเจ้าก็ยังได้ดลบันดาลให้มันเกิดธารน้ำขึ้นมาเพื่อที่จะดับกระหายสองแม่ลูกนี้เช่นกันนะครับและในเวอร์ชั่นของอิสลามนี่เนี่ยก็จะไม่มีทั้งคนเลี้ยงแกะไม่มีโหราจารย์อะไรใดๆที่จะมาทำนายทายทักบอกว่าในอนาคตนะท่านจะเป็นพระผู้ไถ่ของชนทั้งชาติครับเพราะว่าเรื่องราวตอนจบของพระเยซูในเวอร์ชั่นของศาสนาอิสลามนะครับพระองค์เนี่ยได้ทรงถูก teleport ส่งกลับไปอยู่กับพระเจ้าครับไม่ได้มาตายบนไม้กางเขนที่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็หมายความว่าพระองค์นะครับไม่ได้ทรงมาตายเพื่อไถ่บาปนั่นเอง นี่ก็จะเป็นความแตกต่างเล็กๆน้อยๆของเรื่องราวพระเยซูในสองศาสนานี้นะครับแต่สิ่งที่ทั้งสองศาสนานี้มีหรือเชื่อเหมือนกันก็คือพระเยซูหรือนบีอีซานะครับท่านจะทรงเสด็จกลับมาอีกครั้งในวันสิ้นโลกนั่นเอง ความเชื่อที่เราเข้าใจผิดความเชื่อที่สี่ครับพระเยซูทรงมีผิวขาวแล้วก็หน้าตาหล่อคมเข้มมากคืออย่างที่เราคงจะเห็นตามภาพวาดต่างๆทั่วไปเมื่อเราพูดถึงพระเยซูนะก็จะมีภาพว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นชายหน้าเรียวเครางามผมยาวดั้งโด่งหรือบางที่เนี่ยก็ใส่ดวงตาสีฟ้ากับพระองค์ราวกับว่าเป็นฝรั่งเลยนะครับซึ่งถ้าเราจะคิดอย่างนี้ก็คงไม่ผิดนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะโบสถ์ไหนโบสถ์ฝรั่งโบสถ์นอกโบสถ์เมืองไทยอะไรก็ตามภาพของพระเยซูเนี่ยก็จะถูกทำให้เป็นแบบนั้นหมดเลย แต่ถ้าว่าแท้ที่จริงแล้วนะครับหน้าตาของพระเยซูเนี่ยจะต้องไม่ใช่เหมือนอย่างฝรั่งดั้งโด่งแน่นอนเพราะถ้าหากเพื่อนๆตั้งใจฟังนะครับแอดเล่าตั้งแต่ทีแรกก็จะรู้ว่าพระเยซูนะครับทรงไม่ใช่คนยุโรปครับแต่ว่าเป็นคนในแถบปาเลสไตน์หรือว่าชาวตะวันออกกลางมากกว่าซึ่งเมื่อมันมีไอเดียนี้เกิดขึ้นเนี่ยในเวลาต่อมาในยุคที่เรามีเทคโนโลยีอะไรกันแล้วนะครับ คนเขาก็จึงมาพยายามหาหน้าตาของพระเยซูในเวลาต่อมาครับว่าเอ๊ะถ้าพระเยซูทรงเคยมีชีวิตอยู่จริงๆแล้วหน้าตาของพระองค์จะเป็นยังไงก็เลยได้สร้างรูปจำลองพระเยซูขึ้นมาครับ จากลักษณะโครงหน้าของคนในท้องถิ่นโดยการนำพวกโครงกระดูกต่างๆของชาวปาเลสไตน์ในช่วงระยะเวลาเดียวกันกับช่วงที่คาดว่าพระเยซูทรงมีชีวิตอยู่นะครับมาสแกนสแกนแล้วก็ใช้พวกโปรแกรมสามมิติอะไรตกแต่งตามของเขาเนี่ยแหละก็ไม่เข้าใจหรอก แต่เอาเป็นว่าผลก็คือพวกเขานะครับก็ได้หน้าตาของคนที่คาดว่าน่าจะเป็นพระเยซูออกมาครับก็คือจะออกในแนวหน้าสั้นๆป้อมๆหน่อยหลังจากนั้นนะครับก็จะมีจมูกที่ถึงแม้จะเป็นดั้งแต่ก็จะไม่ใช่ดั้งที่เรียวๆนะครับจะเป็นจมูกที่อุ้มๆตุมๆเหมือนลูกชมพู่มากกว่าเพราะว่าคนอาหรับเนี่ยก็จะมีจมูกที่ใหญ่เป็นพิเศษใช่ไหมนอกจากนั้นนะครับพระองค์ก็ยังจะทรงมีผิวที่คล้ำแล้วก็ตาที่โตแล้วก็มีขนดกดำตามร่างกายมากมายครับซึ่งนั่นมันก็คือสิ่งที่นักวิชาการเขาได้คาดการณ์กันไว้นะครับแต่ถ้าว่าเคยสงสัยไหมครับว่าเอาแล้วงั้นทำไมอยู่ๆหน้าตาของพระเยซูเนี่ยมันถึงได้กลายมาเป็นฝรั่งแบบที่เราคุ้นตากันทุกวันนี้ล่ะซึ่งที่มาของมันนะครับก็มีความน่าสนใจมากเลยทีเดียว คือย้อนกลับไปตอนที่พระเยซูทรงกลับขึ้นไปบนสวรรค์ยุคแรกๆนะครับคนเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจหรอกว่าหน้าตาพระเยซูเป็นยังไงเพราะว่าผู้คนในแถบนั้นนะครับเวลาเขานับถือศาสนาอะไรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนับถือพวกรูปปั้นเคารพบูชาอะไรอย่างนี้จะนับถือแค่แก่นคำสอนของศาสนาครับแต่ทีนี้พอศาสนามาได้เผยแพร่ไปยังยุโรปใช่ไหมไอ้ดินแดนที่คนเขาชอบวาดรูปแล้วก็สร้างรูปเคารพกันเพื่อเป็นเทพเจ้าไว้ประดับบงประดับบ้านอะไรกันเนี่ยพวกเขานะครับก็เลยอยากจะหารูปสร้างอะไรมาแทนหน้าของพระเยซูครับแต่ทว่าจะสร้างขึ้นมาโทงโทงก็ไม่ได้เพราะว่าในสมัยนั้นเองนะครับศาสนาคริสต์เนี่ยก็ยังคงเหมือนเป็นศาสนานอกรีตอยู่เป็นศาสนาต้องห้ามที่ถ้าใครนับถือบางทีเนี่ยอาจจะโดนจับมาเจียนก็ได้ ผู้คนนะครับก็เลยเริ่มวาดพระเยซูในแนวของสัญลักษณ์แทนครับเพื่อให้ชาวโรมันจับไม่ได้ครับเสร็จแล้วก็แอบบูชากันใต้ถ้ำใต้สุสานอะไรเนี่ยแหละโดยรูปแรกๆที่พวกเขาจะใช้วาดเพื่อแทนพระเยซูนะครับก็จะเป็นรูปของเด็กเลี้ยงแกะครับเพราะว่าอีกหนึ่งฉายาของพระเยซูก็คือพระองค์เนี่ยทรงเป็นคนเลี้ยงแกะนั่นเองอันนี้คือไม่ได้หมายความว่าพระองค์ทรงเป็นคนที่ชอบโกหกนะแต่ความหมายของเด็กเลี้ยงแกะในศาสนาคริสต์นะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบถึงคนที่ควบคุมฝูงสัตว์ให้มันเข้าร่องเข้ารอยนะเพราะว่าแกะนะครับมันจะเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ตาไม่ค่อยดีครับอยู่ๆก็เดินตุ๊ปะตุ๊เป๋ไปเรื่อยๆซึ่งศาสนาคริสต์เองนะครับก็เอามนุษย์โลกของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับแกะเช่นกันคือเป็นตัวขาวบริสุทธิ์ครับแต่ว่าชอบตาไม่ดีเดินตุ๊ปะตุ๊เป๋เห็นกงจักรเป็นดอกบัวพระเยซูนะครับก็เลยต้องคอยมาต้อนๆตบๆให้แกะนุ่มๆตัวขาวตัวนี้เนี่ยกลับมาสู่หนทางที่ดีครับคือถ้าเป็นสมัยนั้นนะครับพระเยซูก็คงจะส่งมอบแว่นออปตัสให้แกะใส่นะครับเพราะว่าแว่นนั้นจะช่วยถนอมสายตาและลดอาการเมื่อยล้าทำให้แกะนะครับไม่มาตามมัวเดินหลงทางไปไหนครับอย่างเช่นแว่นรุ่นฮูเวอร์เนี่ยที่มันทั้งเรียวขาวใสใส่แล้วเหมาะกับทุกรูปหน้านะครับแม้กระทั่งแกะแบะแบะใส่แล้วก็ยังดูดีเลยหาซื้อได้จากลิงก์ด้านล่างพร้อมกับโค้ดส่วนลด FNDiary ด้วยนะครับแต่ถ้าว่าสมัยนั้นไงคนเขาก็ยังไม่มีแว่นตากันใส่คนเลี้ยงแกะนะครับก็เลยยังจำเป็นอยู่นั่นเองก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมพระเยซูถึงได้ถูกวาดเป็นรูปคนเลี้ยงแกะนะและหลังจากนั้นไอไอเดียในการแอบบูชาอะไรที่ชาวโรมันผู้เป็นคริสเตียนนะครับเขาได้ทำเนี่ยมันก็ได้เริ่มเนียนขึ้นมาครับคือว่ากันว่ามีการเอารูปแบบของพระเยซูเนี่ยไปดัดแปลงเพิ่มต่ออีกคือเอาพระเยซูนะครับไปบวกกับเทพเจ้าโรมันเลยจะได้แบบโอ้นี่ไม่ใช่พระเยซูนะแต่เป็นเทพเจ้าโรมันอะไรตอนที่ชาวโรมันมาพบนะครับนั่นก็คือเขาเอาพระเยซูเนี่ยไปบวกกับเทพเจ้าไดโอนิซุสหรือว่าแบ็คคัสนะครับซึ่งเป็นเทพแห่งเหล้าองุ่นครับที่มักจะถูกวาดอยู่ในรูปแบบของหนุ่มวัยกลางคนมีเคราพองามแบบเล็กๆนะครับก่อนที่ในเวลาต่อมาก็จะเติมให้พระเยซูมีเครายาวผมยาวงอกขึ้นอะไรบ้างจนกระทั่งกลายเป็นพระเยซูในเวอร์ชั่นที่เราชินตากันในที่สุดนี่แหละครับซึ่งก่อนจะไปถึงเรื่องสุดท้ายนะครับถ้าหากเพื่อนๆฟังแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีความรู้และหนุกหนานแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้คนอื่นฟังกันด้วยด้วยครับและจะได้รู้ว่าเพื่อนๆชอบและอยากฟังคลิปแนวนี้กันอีกนะฮะโอเคแล้วเรามาเข้าสู่ความเชื่อสุดท้ายที่เราได้เข้าใจผิดเกี่ยวกับพระเยซูกันเลยดีกว่า นั่นก็คือพระเยซูไม่ได้มีวันเกิดในวันคริสต์มาสหรือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมอย่างที่หลายๆคนได้เชื่อกันนะครับ คือคาดว่าถ้าพูดถึงคริสต์มาสทีไรเนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะต้องนึกถึงถ้าไม่เป็นซานตาคลอสก็ต้องบอกว่ามันเป็นการเฉลิมฉลองวันประสูติขององค์พระเยซูเจ้าใช่ไหมครับแต่ทว่าจากการวิเคราะห์กันของพวกนักวิชาการในภายหลังนะครับเขาก็บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นนะเพราะเอาง่ายๆนะครับจากหลักฐานที่มีเขียนในพระคัมภีร์ก่อนเลยก็ได้ทั้งไบเบิลแล้วก็อัลกุรอานนี่แหละที่ถึงแม้จะไม่ได้บอกวันเกิดของพระเยซูอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าก็จะมีคำใบ้ให้เหมือนกัน อย่างเช่นที่ว่าช่วงหลังจากที่พระเยซูได้ทรงเกิดขึ้นมาไม่นานนี้เนี่ยมันก็ได้มีคนเลี้ยงแกะฮะมาเยี่ยมพระองค์ซึ่งหากมันเป็นเดือนธันวาคมที่หนาวเหน็บเนี่ยมันก็จะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าอากาศมันจะหนาวแล้วก็ลำบากมากคนเลี้ยงแกะเขาคงจะไม่ไปอยู่ในทุ่งหญ้าอะไรแบบนั้นหรอก นอกจากนั้นนะครับช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่คนเขาไม่ค่อยเดินทางอะไรกันเท่าไหร่หรอก ดังนั้นนะครับก็จะเป็นไปได้ยากมากที่มาเรียกับโยเซฟเนี่ยจะเดินทางไปกับเมืองเพื่อไปหาโรงแรมโรงหญ้าอะไรกัน ส่วนในอัลกุรอานนะครับก็ได้เขียนบอกว่าตอนที่พระเยซูทรงเกิดขึ้นมานะครับก็จะมีผลอินทผลัมงอกขึ้นมาพอดีเลย ซึ่งไอ้ต้นไม้ชนิดนี้นะครับมันจะมีช่วงเวลาในการงอกหรือว่าผลสุกอยู่ช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาครับจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่พระเยซูเนี่ยจะทรงเกิดในหน้าหนาว แต่ทว่าหลายๆคนก็คงจะสงสัยแล้วว่าเอางั้นแล้วทำไมอยู่ๆมันกลายมาเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมได้ล่ะ ที่มาของเรื่องนี้นะครับมันก็น่าสนใจอีกแล้วล่ะฮะเพราะว่ามันก็เกี่ยวเนื่องมาจากการที่ศาสนาคริสต์นะครับได้เข้าไปที่ยุโรปอีกแล้ว ดินแดนที่นอกจากจะชอบสร้างรูปเคารพให้กับเทพเจ้าแล้วนะครับ พวกเขาก็ยังมีการฉลองฉลองงานอะไรของเทพอีก นั่นแหละครับด้วยจิตใต้สำนึกลึกๆของชาวโรมันที่แต่เดิมเนี่ยเป็นคนชอบฉลองอะไรให้เทพเจ้าอยู่แล้วพอมีพระเยซูเข้ามามีศาสนาคริสต์เข้ามาเนี่ยเขาก็อยากเฉลิมฉลองให้บ้างครับ เหมือนกับที่บ้านเราบอกว่านับถือศาสนาพุทธแต่ก็จะมีจิตวิญญาณลึกๆในการนับถือศาสนาผีอยู่แล้วก็จะมีอะไรแปลกประหลาดโผล่ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเป็นพุทธนั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นเลย ซึ่งในช่วงเดือนธันวาคมของพวกชาวโรมันนะครับมันจะเป็นการเฉลิมฉลองของเทพเจ้าพระอาทิตย์ครับชาวคริสต์เองที่อยู่ในยุโรปตอนนั้นก็บอกเอาเลยเลือกเทพเจ้าพระอาทิตย์นี่แหละเป็นการฉลองของพระเยซูแทนครับซึ่งสาเหตุที่พวกเขาได้เลือกวันของเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์มาเป็นวันเกิดของพระเยซูนะครับก็ไม่ใช่อยู่ๆดุมๆแล้วจะไปสุ่มเลือกเข้ามานะนั่นก็เพราะว่าพระอาทิตย์ในความหมายของภาษาตะวันตกหรือภาษาละตินนะครับมันจะพ้องไปด้วยกับความหมายคำว่าหนึ่งเดียวครับที่จะพูดประมาณว่า solus solis หรือว่าโซโลอะไรประมาณนี้นะฮะ ที่คำว่าโซโลเราก็น่าจะพอเข้าใจใช่ไหมว่ามันแปลว่าอันหนึ่งอันเดียวหรือว่าโชเดียวนั่นเองแหละครับความหมายนี้นะมันก็เลยไปถูกใจกับชาวคริสต์ในยุคนั้นมากเพราะว่าพวกเขานะครับได้นับถือพระเจ้าที่มีแค่องค์เดียวครับหรือบางที่ก็จะบอกว่าไอ้ความเชื่อเรื่องคริสต์มาสนี่นะครับมันได้เกิดมาหลังจากที่ศาสนาคริสต์เนี่ยได้เติบโตและกลายมาเป็นฝ่ายครอบงำศาสนาอื่นแล้วซึ่งหนึ่งในวิธีที่ศาสนาคริสต์จะกลืนศาสนาเล็กๆตามท้องถิ่นพวกที่เป็นศาสนานอกรีตนะครับก็คือ พวกเขาเนี่ยจะปล่อยให้พวกศาสนานอกรีตเหล่านั้นนะครับยังนับถือฉลองวันสำคัญอะไรของเทพเจ้าพวกเขาไปแต่ถ้าว่ายัดเยียดความเป็นคริสต์เข้ามาครับคือแบบเออจะฉลองวันของเทพเจ้า เอ็กซ์ วาย แซด อะไรนี่ก็ได้นะแต่ว่าเออเนี่ยมันก็เป็นวันสำคัญของพระเยซูเหมือนกันแล้วก็ค่อยตบตบเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะครับที่พอเรื่องมันเล่าไปต่อๆมาผ่านรุ่นสู่รุ่นมันก็เลยเปลี่ยนกลายเป็นวันสำคัญของศาสนาคริสต์ไปเช่นนั้นโดยไอ้คำว่าคริสต์มาสที่เราได้พูดกันนะครับมันก็มีรากศัพท์มาจากคำว่า Christ กับเมสซาครับซึ่งก็แปลว่าการบูชาพระคริสต์นั่นเอง แต่ไอ้เรื่องว่าทำไมคริสต์มาสเนี่ยมันถึงได้เกิดขึ้นมาแอก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้นเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับองค์พระเยซูคงทรงจะไม่ได้ดีใจหรอกว่ามีใครมาฉลองงานวันเกิดให้กับพระองค์ครับไม่งั้นเนี่ยพระองค์ก็คงจะดลบันดาลให้คนได้เขียนวันเกิดลงในพระคัมภีร์ละเพราะสิ่งที่ได้บันทึกอยู่ในไบเบิลส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นคำสอนที่คนมากมายเนี่ยได้ทำดีครับดังนั้นเองมันก็คงจะไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าการที่พระเยซูอยากให้ทุกคนเป็นคนดีละมั้งและวันนี้แอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย